นี่ คอกโชคนะ ไอ้นี้แล้ว ตัดแล้วก็ให้เหลือแบบนี้ โชค อ่ะ ดูมันก่อน ชอบตรงนะ ไปพามันไปหลังนู่นไป เร็ว ไป มา ไป เดี๋ยวพา เอ้า นู่นนมเดินมาพอดี อ้าว นั่น นม เอ้ย นั่นแมง แมงปอนะ ไป เอา นั่นไงนมก็มาด้วยนะ เอามา ก็ซื้อแอลดินมานะ โชว์ มันกำลังไอ้นี้ นี่มันอยู่นี่ ไป พามันไปหลังนู้น
เฮ้ยขี้ก้อย โชค
มันกินขี้ไก่
แม่มันเลี่ยไปได้นะ
นั่งเลียขี้เกย เลียขี้เกย
เลี่ย กินไปได้นิดนึงล่ะ
เออ
เอา
โชคยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกินขี้ไก่นะ
เดี๋ยว
นี่นม
เดี๋ยว
นอนอยู
ไอ้ยามิ่นมาเลย
่ โธ หาย
มิ่นมาเลยป้า
เลีย
โชคเอาผ้าไปล้างป้าไปสิ
ไอ้หนุ่มไม่ต้องล็อก หรือว่าจะพาไปล้างดีวะ
โอ้ โชค เดี๋ยว
ความเรียวนะ จะลงแบบเนี้ย
ย่า สิลงเฮ็ดหยัง
นี่
มันครบ
ความแค่อดแรง
ไอ้ยากินขี้ก้อย โชคนี่
นั่นมันเหลียล่ะ
กินให้มันดู
ไปนมมา นี่ไงนม พามันมานี่ดิ มาตรงนี้ก่อนนี่
ไป
มา พามา
มาเร็ว
นุ่นนมนะ เดี๋ยว นั่น ตรงนั้น
อย่าปล่อย
ที่อยู่ตรงหญ้า เอานั่น มา นมตามมาด้วยนะ ไปพาไปตรง ร่มรื่นแล้ว
เอานี่ไงมาไอ้กูให้
เอา อ้าวทุเรียนนะ วังมันพันต้นเรียนนะ
สิ้นสุดบ่อขี้สักที
นมตามมาด้วยนะอยากเล่น
ไม่มีอะไรกินแล้วกินขี้ไก่
นู่นไก่ นี่แน่เลยไก่ที่โชคไปกินอ่ะ นั่นมีลูกมันกี่ตัว5ตัว
กินนะ
5ตัว นู่นโถนมมา เดี๋ยวมันหนีแน่นอนเลย
กูไปอยู่ที่เลย
เนาะ
เยอะ
มันหนีจริงอ่ะ เจ้า กำลังตามไปจับนะ ให้มันอยู่นั่นแน่เบีย
เสร็จเลยเสร็จแล้ว
อ่ะนี่หน้ามันนะ <laughs> ขู่ทันที
จริง
โอ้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 
กลัวรถแมคโคร
โอ้โอ้โอ้ มันทำ
รถไทย รถแมคโครอ่ะ นก
น้องไก่นั้น
นมทำโชคหรือกลัวรถไทยวันนี้
ถ่ายไว้ มันคงไม่ให้ไอ้นั้นนี่อ๋อเดี๋ยวที่ไอ้นี้นะ เรียนเนี่ยถูกขุดไปแล้วเดี๋ยวไก่เนี่ยหนีแน่เลยอ่ะขอมาเรื่องตรงนี้ก่อน เอาหนีแล้วนะ แต่ก็ช่างมัน นี่ ดินตรงนี้ขุดออกหมดแล้วนะ ขุดออกแบบ ทุเรียนอ่ะนี่ดินตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่แหละ ที่เอามาปลูกทุเรียนนะตรงนี้ นี่ เอาดินตรงนั้นเนี่ยมาตรงนี้อ่ะโชคมาแล้ว
ดูบอก
อ่ะ กล้อง
ดูบอกขี้ยาระวัง
มันไม่นะ
ระวังนะมีเหมือนตะขาบ
มึงมาพูดตรงเนี้ย
นั่นนมมาด้วยนะ
นี่รู้อะไรไม่รู้นี่ดู
นม
ไม่รู้แมงป่องไม่หรอก
เนี่ย
ไปนะ
รูตรงนี้
แมงป่องช้างเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่หรอก
เท้ารู้ว่าเอ้ย ดูยังมีอีกแล้ว
นี่ ไม่ใช่อยู่ดีๆงูอ้อมานะ
เอาไม้ไอ้เลย
แน่นุ่ม
ความวุ่นวายนะนี่
เจ๊ลุงเดียว
หญ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ มายาราบะ
ว้าว
โชคฉี่ ท่ายเฉียดนาไปถังเม็ดเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปท่ายป่าย่างไป
มันนี่
อ่ะ โชกไปอย่าดื้อ เดี๋ยวจะถ่ายแบบชอบถ่ายนะทุกคน อ๋อตรงนี้ มีสาย โอ้โอ้โอ้
ดูมา
ช่างแหละเอาลงแบบเรียวๆนี่ป่ายางนะก็เคยโกยก็เคยเก็บเหมือนกัน
พี่อยู่สายปอกปอก
อ่ะ นี่ ต้นยางนะนี่ถ้ามีถวยมันสักตัว ก็แมงป่องบ้านนั่นแหละนะ แมงป่องบ้านอ่ะ
ตัดย่างสักทีเอ้ย
นมมาด้วย
ตัดยาสักทีป่ายางนี่ อนาคตอาจจะได้มาเก็บนะครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนเห็นอาโบกนะไม่รู้
มดนะ ชอบถ่ายเลยเนี่ยเอาโชคมา
อย่าลง
โชค อย่าทำ
ตุ้ม
หลายเลย ยางนะ อ่ะโชคมันหล่นไปในนั้นนะ ไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นวะ
ไปมาเลย
ยังเล็กอยู่ อ่ะเคยเก็บเหมือนกันนะ เขาเพิ่งตัดหญ้า อยู่หลังบ้านนะแต่ว่าไม่ใช่ป่ายางของตัวเองอ่ะก็เคยมีเหมือนกันแต่ว่าโค่นปลูกเรียนแล้ว เอาโชคโถ ได้มาเล่นแหละมันได้มาเที่ยว
ตีหลังคาแบบโอ้โหเมื่อกี้
ไปพามันไป เร็ว
ไปกูมีคลิปเดียวว่าโมงเย็น
โดนมานี่เนี่ย
โฉกไป เร็ว
โอ้ย
เออถ้ามือไม่นิ่งก็ไอ้นี้นะ เออนี่เลเบีย อ่ะ นี่แหละมันจะมีแมงป่อง
พามันกลับตาเดี๋ยวมันไปใกล้แล้วมันพากลับยา ไปพี่พากลับไป
เออนี่
นั่นไงตัวมั่ง
ตรงนี้
พี่เดี๋ยวรีบตามมาทางนุ่มมาทางไหนชู
ขาว
เดี๋ยวรีบไป
น้อง
ไป
ต้องอุ้มอ่ะต้องอุ้มมันคนหนึ่ง
เออเดี๋ยวพามันกลับไป อ่ะมา
ไปกลับบ้าน
มันไปเดินตรงไปโอ้ โรคมา
โฉกมา
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มาเร็ว มันดื้อนะ โดยเฉพาะโชค
โอ้ ไปเดี๋ยวโดดเร็ว
โดดเลย
โดด
โดดโดดโดดเออ
แล้วก็ไปต่ออย่าไป
มา เร็ว เฮ้ยแหล่ปอกคอนมดิ อ่ะปอกคอนมซื้อมาได้ไม่ถึงไอ้นั้นนะ ทำไอ้นี้ซะแล้ว
ไปพี่
โนมไม่ต้องคู่
มันไม่ได้อุ้ยแม่
น้อยโชว์มัน
โชว์
อันนี้ไปไปไปกลับบ้าน กลับบ้านไอ้โช
เออมีสัตว์อะไรไหม มีแต่มดนะตัวเล็กๆจะเห็นอยู่ ไป
ไปวิ่งไป
โชกมา
วิ่งไปมึงวิ่งไปเดี๋ยวมันตายไป
โอ้โอ้โอ้น้อมน้อม
วิ่งไปเลยพี่บอยอ่ะ
เฮ้ยโอ้
มา
โอ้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 เดี๋ยวกลับพี่แม่โอ้ย
<laughs> เอาลงแบบเรียวๆเอาลงแบบเรียวเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โอ้เออเออเดี๋ยวพากลับ
อ่ะ YouTube ช่องตัวเองนะ
พากลับมา
ตรงนี้มีของอ่ะ ถมดินแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นสัตว์ต่อ
เดี๋ยวพากลับ
อ่ะช่างแหละทุกคน เอ้า ไก่ไปนู้นแล้วเอ้า มีสองคอก ตรงไหนตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น แต่ว่าไม่ใช่ไก่เราทั้งเพ เอออ่ะมันเบอร์รี่มันกินนะ
ไปลงลงลง
ไม่ดู
นี่
ไปเร็ว
ระวังนมลาว ถือเชื้อให้สั้นโอ้ยตาย
ใบ
ไอ้นี่เลยพี่ดูดิ
อ่ะหน้าปก นี่
พี่
เป็นแบบนี้นะ
ทุกคน
โอ้
พี่
ดัน นี่เป็นรอยเลย
โซ่ไม่ต้องเอาลง
เอาลง
ใช่ว่าอยู่เนี่ย
เอาลงอ่ะ นี่
ขอมา
ความวุ่นวายนะหนู โชคไปช่วยน้องดิ
มา มาเร็ว
โอ้นม
มา
น้องมา
ยุงชอบอย่ากลัวไปเร็วไปมา
อ่ะ นมช่างมันเลย
ไป
ยุงกัด
มา
มันเข้าไปแล้ว ช่างเลย ไปไปไปเอามันไปล้ำสักทีไป
น้อง ดินที่ก้อยไม่มีอะไร
หิน นี่ โอ้ย ก้อนบารึมเบ้งเลยนะบารึม นมมา เอา
เดี๋ยว
ลองแล้วดิว่ามันจะไปทำอะไรนม
เออ เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวไอ้นั่นหมด
ไม่ต้องเอาลงได้ไปดู
แมงเหรออยู่ไหนวะ จะเห็นแมงบินอยู่นะ
ดมขี้ก้อยเหลาหนีนี่
มาดิ นั่นช่วย นม
ไม่มีอะไรกิน
อุ้ยตรงนี้
มุมดีมุมดี
<laughs> นมทำไร มันเล่นอยู่แบบเนี้ย ไปเอามัน
โชคก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ
เอามันไป
มันขี้ขุก
ขี้กาด
มันขี้คบ
ขี้กาดนั่นแหละ
โอ้ไปมา โชคมันขี้ขบนะมาเร็ว
นี่ดูดิว่ามีสัตว์อะไรบ้าง
ต่อ
ปกมีแต่มดนะ มดแดงไปไหนหมด
มา เอาเร็วกูจะไปดูคลิปแล้ว
เออ ไม้ เดี๋ยวโอ้ยนมโชว์
ไม้ ไปเอาไว้ตีโชคเนี่ยดู
เอ้ามันกินน้ำเหรอ อย่าไปทำ
มันโคไป
ดูว่ามันจะ หลบจะไปทำนะไหม เอาเบียร์ถือกล้องให้ที จะเอาลง
ห้าม
เอาเร็ว
ไม้ไว้ตีโชคเนี่ย ไป ไว้ตีโชค ก็เรียวไม่ใหญ่ ได้ไว้ด้วย15
เอา
นาที
เออ
ถ่ายไว้ดูเล่นๆ
จะเอาลง
ห้ามเลย
เอออะ
อ้าว
ได้ละ
ไปโอ้
โอ้ย อ่ะสะดุดโชค เออโดนล่ำแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวไปท่ายสักนิด ดินตรงนี้ ดอกไม้โอ้โหสวยอะ สีสวย
เดี๋ยวมาดูคลิปดิ
เออแล้วก็ ตรงนั้นนะมี เอ้าไอ้นั่นแล้วไป เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำให้โชคนะ เวลากี่โมง 5 โมงจะครึ่งแล้ว 5:21 เออน้ำต้องให้หายร้อนก่อน เอออะ ได้แล้วโชคมันต้องกินน้ำนะ อากาศร้อนช่วงนี้ แน่แน่
เล่นกันจะแผงแผง
วางไว้ มาฮะค่ะ ไปเดี๋ยวไปชมต้นไม้นะ ถ่ายให้เยอะๆ EP เนี้ย ดาวเรือง
เฮ้ยไปดูคลิปได้แล้วพี่
เออเดี๋ยวตา ไปมา เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเจอ ผีเสื้อนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนละ นี่ต้นไม้ เออมีเทียนด้วย เทียนแล้วก็ไอ อันนี้ต้นเล็กแล้วก็นู่น นู่น มันเล่นกันอย่างนั้นแหละ อุ้ย ไก่มาเพิ่มอีกแล้วนะ ไม่รู้เห็นเปล่า อ๋อนั่นไงเห็น2ตัว ตรงนี้ ถ่ายเออดอกสุกหมดแล้ว โอ้ ตรงนี้สวยมากสีเขียว กองไม้ก็ไปหมดเลย ส่วนตรงนี้นะ ไม่มีอะไร มีแค่ลูกอ๊อดนี่ มีแต่ลูกอ๊อดเพ แล้วก็มีจอกแหน พุ่มใหญ่แหละตรงนี้ ดอกพวงชมพู สวยอะ สวยมาก ดอกอันนี้ก็สุกไปแล้วเหมือนกัน น้อง เพื่อยังไม่เข้าอีกเหรอ มันก็เล่นอยู่ตามแถวๆนี้แหละนอนอยู่ด้วย นม โอ้ย คันทุกคน นม นู่น แมงวัน เอ้า บินไปแล้ว นี่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไร ทำไร หึ มันชอบนักแหละ ส่วนโชคนอนอยู่แล้ว ไปแล้วนะ